ฉันทำสิ่งนี้เพื่อพิสูจน์บางอย่าง งู งู งู
ไหนไหน
งูอยู่บนหัวคุณอะ
วะไงเฮ้ยไปออกไปเฮ้ยเฮ้ย
มันไปแล้ว
แล้วมันเข้าห้องเราได้ไงคุณ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน แล้วคุณอะโดนกัดไหม
นั่นน่ะสิ เฮ้ยคุณผมโดนงูกัด
เฮ้ยทำไงดีอะ
นั่นน่ะสิทำไง
รอแป๊บนึงนะ คุณใจเย็นกินน้ำก่อนนะ
เจ้าโอคุณอยู่ไหนอะ เจ้าโอ เจ้าโอ คุณเป็นอะไรเนี่ย คุณร้องไห้ทำไม
ไม่น่าเลย คุณไม่น่าจากฉันไปเลยบาส
จากอะไรผมนั่งอยู่นี่ เฮ้ย รู้กูตายไปแล้วจริงๆวะเนี่ย เจ้าโอ คุณอย่ามาล้อเล่นกับผมแบบนี้นะ คุณจะเอาอย่างนี้ใช่ไหม ได้ เสียงประทัดดังกังวานบานป่า เฮ้ย คุณได้ยินผมแล้วใช่ไหมเจ้าโอ
ฉันคงคิดถึงคุณมากเกินไป ฉันคงหูฝาดแน่ๆเลยอ่ะ
โอ้เจ้าโอผมอยู่นี่เจ้าโอ
เฮ้ยแผ่นดินไหวเหรอ
เฮ้ยเจ้าโอ
โถ่ อย่าพยายามเลยเขาไม่ได้ยินกันหรอก
แกเป็นใครเนี่ยเข้ามาในบ้านฉันได้ไง
ฉันก็คือยมทูตที่จะมารับตัวแก
ยมทูตเหรอ ไม่จริงอ่ะ ฉันจะไม่ตาย
เอาหน้าอย่าไปคงอย่าไปเครียดอย่าไปสนใจอย่าไปสนอย่าซีเรียส
อย่าเข้ามาใกล้ฉันด้วย ออกไปเลยนะ ไม่กระโดดน้ำมนต์แน่
น้ำมนต์งั้นเหรอ <laughs> แกคงดูหนังไทยมากไปสินะ อ่า ชื่นใจ
สวดน้ำมนต์ด้วย หลอกไปที่เต้าที่เต้าที่เต้าลงยังยังยังเหรอ
แหมเธอโยกอยู่ในฟอร์ขวาซ้ายขวา จะรีบไปไหนล่ะ
อย่าทำอะไรฉันเลยนะฉันกลัวแล้ว
ฉันใช้โอกาสแกแล้วกัน ถ้าแกทำได้ ฉันจะไม่พาแกไปนรก
ใจฉันทำอะไรอ่ะ
กติกาง่ายๆแกต้องพูดความจริงโดยที่ไม่โกหก
เออ ตอนเด็กๆฉันเคยไปคอมเมนต์ใน TikTok ว่า ทัน ทั้งที่ฉันไม่เข้าใจเหมือนกันว่าพิมพ์ไปทำไมอ่ะ
สารภาพเรื่องนี้มันไม่ง่ายไปหน่อยหรอ
แล้วแกจะให้ฉันสารภาพเรื่องอะไรล่ะ
เสื้อตัวนี้ของใคร
ก็ของเจ้าโอเมียฉันไง
แกลืมไปแล้วเหรอว่าแกห้ามพูดโกหก
ของชู้ฉันเองอ่ะพอใจไหมแล้วฉันจะได้ขึ้นสวรรค์ไหมเนี่ย
ขึ้นสวรรค์งั้นเหรอ แกจะตกนรกทั้งเป็นต่างหาก
นี่มันเรื่องอะไรเนี่ย เรื่องทั้งหมดคุณหลอกผมเหรอ
ก็เออน่ะสิ มันเลยทำให้ฉันได้เห็นท่าแท้ของคุณไงล่ะ
รู้เรื่องไงคุณทำอะไรผมได้
คุณทนายคะ หลักฐานทั้งหมดเนี่ยสามารถฟ้องหย่าและเอาทรัพย์สินทั้งหมดได้ไหมคะ
ทำได้แน่นอนครับคุณเจ้าโอ
โถ่ย